안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาอัปเดตเรื่องของ LISA ให้ทุกคนได้ติดตามกันต่อนะครับเริ่มกันเลยกับเรื่องนี้เรื่องแรกนะครับ LISA เนี่ยตกแฟนเกิร์ลคนใหม่ได้อีกแล้ว เพิ่งจะมากด follow ไอ จี LISA กันเลยนะครับนั่นก็คือนักแสดงและก็นางแบบอเมริกันสุดปังสุดดังนะครับเอมมาโดมอนซึ่งนักแสดงสาวคนนี้นะครับก็มีซีรีส์เอ่ยมีภาพยนตร์เอ่ยเนี่ยที่โด่งดังหลายเรื่องเลย แล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงการแสดงของทางต่างประเทศด้วยแถมยังเป็นนางแบบด้วยนะครับได้มากด follow ไอ จี LISA เรียบร้อยแล้วโดนตาลิสตกเข้าไปอีกหนึ่งนะครับทนแรงความปังของ LISA ไม่ไหวสุดท้าย สมัครเข้ามาเป็นแฟนเกิร์ลคนใหม่ของ LISA ทันทีเลย อีกหนึ่งคนดังอีกหนึ่งคนปังนะครับที่กลายมาเป็นแฟนคลับของ LISA ตอนนี้เนี่ย LISA มีแฟนคลับในวงการหลากหลายวงการมากๆเลย แต่ละคนเนี่ยก็มีชื่อเสียงมากๆทั้งนั้นนะครับ connection จุกๆแน่นอน LISA เนี่ยถ้าหากว่าโกอินเตอร์สักวันเราเชื่อเลยนะครับว่าจะต้องปังมากๆ แถมยังมีคนรักเอ็นดูแล้วก็คอย support LISA กันเยอะแน่ๆ นี่ขนาดยังไม่ได้ย่างเท้าเข้าไปอยู่ในแวดวงของการแสดงจากทางต่างประเทศเนี่ยก็มีคนดังในการแสดงในวงการบันเทิงเอ่ยใดๆเอ่ยศิลปิน นักแสดงนางแบบนายแบบเนี่ยเข้ามาตาม follow ไอ จี LISA กันเพียบเลยนะครับหนึ่งใน เก้าสิบหก ล้าน ก็นี่เลยนะครับนักแสดงและก็นางแบบสุดปังเอมม่านั่นเองที่มากด follow LISA เพิ่มเติมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวความปังนั้นเนี่ยครั้งนี้เรามาพูดถึงคอนเสิร์ต BLACKPINK BORNPINK ที่เวียดนามกันบ้างดีกว่า จากการแสดงของ BLACKPINK นะครับสองรอบที่เพิ่งจบไปในตอนนี้ได้มีข่าวออกมาแล้ว ว่ากรมการท่องเที่ยวของทางต่างประเทศหรือว่าทางเวียดนามนะครับได้มีการออกมาบอกว่า BLACKPINK เนี่ยทำให้ฮานอยเนี่ยตื่นตาตื่นใจเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากๆเลย เพราะว่า สองจุดสามแปด ล้านคนนะครับได้มีการเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ในฮานอยหรือว่าเวียดนามระหว่างเดือนนี้ที่ผ่านมานั่นเอง เพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมาแบบเอ้ยเตรียมตัวสำหรับการดูคอนเสิร์ตของ BLACKPINK บางคนเนี่ยคอนเสิร์ตจบแต่ว่ายังอยู่เที่ยวต่อนะครับ บางคนก็มาก่อนล่วงหน้าด้วย ซึ่งจำนวนนี้ก็เพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันกับรายปีเลยทีเดียว แสดงว่าขึ้นมาเยอะมากๆ แล้วก็รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับมากถึง สามแสน กับอีก แปดหมื่นหนึ่งร้อย คนเลยนะครับที่เข้ามาท่องเที่ยว ซึ่งการเข้ามาของนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็ทำให้รายได้จากการท่องเที่ยวนั้นเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่าจัดคอนเสิร์ตเพียงแค่ สอง วัน แต่ว่าสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับเวียดนามเนี่ยได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นไม่แปลกใจเลยที่คนเวียดนามเขาเนี่ยจะตื่นเต้นกับการมาครั้งนี้ของ BLACKPINK มากๆ Blink เองเนี่ยยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เพราะจะได้เจอทั้ง BLACKPINK ด้วย แล้วก็จะได้ทำให้เศรษฐกิจต่างๆเนี่ยพุ่งรุ่งเรืองขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยจัดหนักจัดเต็มในการต้อนรับ BLACKPINK กันอย่างดีม มากๆเลย ใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK เนี่ยได้ยินเรื่องราวแบบนี้ก็น่าจะภูมิใจในตัวสาวๆไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ทั้งบัตรเนี่ยที่ขายจนโซเอาแล้วก็เกิดแบบว่าการแย่งกันอย่างมากมาย ตอนจัดคอนเสิร์ตเองก็ปังมากๆ แต่ว่าพอ BLACKPINK กลับไปแล้วเนี่ยเศรษฐกิจก็ยังดีอยู่นะครับ ยังมี Blink แล้วก็คนที่มาดูคอนเสิร์ตมารอเจอสาวๆเนี่ยอยู่เที่ยวกันต่ออีกบางคนอยู่เป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย นี่ก็เป็นเรื่องราวปังๆของทั้ง LISA แล้วก็ทั้ง BLACKPINK ที่เรานั้นหยิบมาเล่าหยิบมาแชร์ให้ทุกคนฟังกันนะครับสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง